จากกรณีเรื่องราวของนางสาวพิญญดาอาปัดชิง หรือว่าน้องแพนอายุ สิบแปด ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง โรงเรียนโนนสะอาดนาชุมแสง เกรดเฉลี่ย ห้า เทอมอยู่ที่ สามจุดหกแปด ได้โควต้าเรียนวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีค่ะ แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ หลังนำเสนอข่าวออกไปนะคะ ก็ปรากฏว่ามีธารน้ำใจจากผู้ใจบุญทั่วประเทศ สนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องแพน ซึ่งตอนนี้ค่ะมียอดกว่า ห้าแสน บาทเศษ แม้ว่าจะขอปิดรับบริจาคไปแล้วก็ตามค่ะ โดยวันนี้ค่ะ นายธวัชพงศ์รู้บุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสะอาดนาชุมแสง พร้อมด้วยครูผู้ดูแลทุนค่ะ ได้เดินทางเข้าพบกับดรจิราพรวรวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี อุดรธานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางมาให้กำลังใจด้วยค่ะ ส่วนน้องแพนนะคะ ก็มีสีหน้าดีใจค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะ จะมีการจ่ายเงินยืนยันสิทธิ์รายงานตัวจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ที่ได้รับจากผู้ใจบุญช่วยเหลือ โอกาสนี้ค่ะ ทางนายพานุมาตรจิตวสินกุล เจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วย ก็ได้เดินทางมามอบเงินจากเหล่ายูทูบเบอร์และแม่น้ำหนึ่งค่ะ ที่ร่วมการบริจาคเงินสานฝันให้กับน้องแพนอีก ห้าพัน บาท เพื่อช่วยน้องแพนในการเรียนต่อ ซึ่งเป็นยอดจำนวน หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท มามอบให้กับน้องแพนด้วย ทั้งนี้ค่ะ ถ้าน้องแพนเรียนจบ สี่ ปี หากต้องการที่จะเรียนแพทย์ก็สามารถเรียนต่อหลักสูตรแพทย์ได้ เชื่อว่าน้องแพนเองก็จะมีความตั้งใจและเรียนต่อได้เลย ทั้งนี้ในส่วนของวิทยาลัยค่ะ ก็จะมีทุนให้ เช่นทุนเรียนดี ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ด้วยเช่นกัน สำหรับค่าใช้จ่ายของน้องๆหนึ่งคนที่จะเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยในช่วง สี่ ปีนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคน และค่าเทอมค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทในหลักสูตร สี่ ปีค่ะ